โดนแล้วครับโดน โดนครับ เฮ้ย โดนหรือหลุดครับเนี่ย มาทั้งปั้นเลย โหอยู่ครับ ปลาอะไรอุ้ยปลาช่อนปลาช่อนครับ โอ้ โดนช่อนใหญ่อีกแล้วนะครับ ลุยน้ำเลยครับ แป๊บนึง นะครับ ครับก็เป็น ปลาช่อนไซส์ ใหญ่นะครับตัวนี้อ้วนเลย นะครับ ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนนะตัวนี้ต้อง มีไซส์โลนะครับตัวนี้ กัดนี้นะครับ กลืนเลยครับ เตะใกล้คันนะครับเตะใกล้คันสีเขียวเนี่ยครับ กลืนเข้าไปเลย หมายก็หมายเคลื่อนนะครับ นี่ครับ สายสวยครับตัวนี้ แต่ใกล้คันสีเขียวนะครับ โอเคครับผมสุดยอดมากเลยครับ นี่นะครับหมายเคลื่อนครับ